ก่อนเข้าห้างนะครับ ท่องคาถาไว้นะคะ Eddie Eddie you don't need it you don't need it low by year low by year ไม่ซื้อนะฮะ ดูเฉยๆ ถ่าย AFC ดูเฉยๆ ห้ามซื้อ Were mention about the how difficult after Lisa posting
It is to get Labubu.
the photo with Labubu, how difficult to get in
Yeah.
London, right?
Yeah, exactly.
Very difficult to get until now.
Yeah. Yeah. Even now.
นะครับโรงแรมคิมตันไม่เคยมาพักเลย ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะปังหรือพังนะคะดอกนี่โรงแรมหรือวังเอาดีๆ สวยนะเนี่ย จะมา OOTD นะครับ วันนี้ใส่เป็นเสื้อแบบว่าสไตล์กะลาสีนะครับของเมซองคิซุเน่แล้วก็เข็มขัดแซงเลรองนะครับ แล้วก็กางเกงเป็นสตรงแบบทรงแบบว่าโบกี้จีนนะครับของเบสก้าไม่กี่บาทเอง แล้วก็รองเท้าสีขาวซึ่งมอมมากของOn Cloud นะครับ ใส่สบายมากเพราะว่าต้องเดินเยอะวันนี้จะไป Shoppingvlog มี accessory ใส่แค่นี้พอเนาะเป็นนาฬิกา Datejust ของ Rolex ได้มาประมาณ 2 ปีที่แล้ว แหวน Hermès แล้วก็ฟารันโดล่านะครับ เพิ่งทำความสะอาดใหม่มาก แล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ตัวนี้กระนาดไม่เอาดีกว่า วันนี้ใส่ตัวนี้ดีกว่าแจ็คเก็ตนี่เป็นแจ็คเก็ตสีเบจนี่ตัวนี้นี่ประมาณนี้ แล้วก็กระเป๋าหลุยส์วิตตอง เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะ แล้วมันก็ตะโกนดีชอบ OOTD วันนี้นะครับ Fit Check แรม location ดีมากเลย นั่งพิคาเดลี่มาถึงไนท์บริดจ์นะครับ ก็ไม่กี่สถานีเอง นั่งมาประมาณ 5 นาทีเองจากRussell Square นะครับ ที่เอสอยู่โรงแรมนะ นั่งมาแฮร์รอดจะมาเช็คอะไรนิดหน่อยดู Hermes ดู AP แล้วก็อาจจะดู Fashion นิดหน่อยนะเราถ่าย FC ดูวันนี้เศรษฐีอาหรับเต็มเลยเมืองมาจับได้เลยนะคะ ลูกสาวนี่นะครับ เป็นหนึ่งในห้างที่เก่าแก่ที่สุด แล้วก็มีสินค้าครบที่สุด มี food hall มีอะไรอย่างเงี้ย คือ worth to visit อะอย่างเงี้ยนินตัวนี้สวยจังเลยอะของอะไรอะอ๋อซาร่าหรอ เฮ้ย อีดอกสวยอะอยากได้โหลดซื้อเลย สวยมากชอบ I love ดูดีอะดูแบบ high fashion มากเลยแก พอหันป้ายไปเอาอีดอกสัตว์ว่าเป็นธรรมดาที่คนค่อนข้างจะเยอะนะเธอเราหา Hermes ก่อนเลย Display Hermes ที่แฮร์รอดนะครับสีสวยจัง เครื่องหนังที่แฮร์รอดนะครับ อันนี้เป๋า เหมือน key pouch อะไรอย่างนี้ปะน่ารักดีนะ หาซื้อของขวัญให้แฟนอยู่อะแต่กระเป๋าแบบพวกกระเป๋าตังค์ Hermès ของผู้ชายแพงมากเลยนะ เนี่ยพวกเนี้ยราคาเท่าของผู้หญิงเลยอะ ใบนี้ก็น่ารักอยู่นะ โรดิโอนี่ไงไหนบอกของ rare มีเต็มเลยจ้า อยากได้อ่ะ น่ารักเนาะอันเล็กอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ไปลองถามคิวที่ Hermès นะครับก็รู้สึกว่าอารมณ์น่าจะประมาณคล้ายๆปารีสเนาะก็คือ อย่างเอสเดินเข้าไปเขาก็ถีบออกมาแต่คนที่ก่อนหน้าเอสเนี้ยเขาให้ register แล้วก็ให้ลงชื่อไว้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลองมาวันอื่นดูโอ้ใบนี้ของแซงน่ารักดีอ่ะใบเนี้ยน่ารักเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าแซงจะทำกระเป๋าทรงนี้มาด้วยอ่ะน่ารักอ่ะคล้ายๆโลโลเปียน่าเลยอ่ะ ชีบ้างนะครับเห็นน้องใหม่ดาวิกาถืออยู่สวยอยู่นะ แต่ตอนนี้กระเป๋ากุชชี่ราคาแบบแรงมากอะใบนี้น่ารักนะเห็นน้องใหม่ถือบ่อยอยู่ ฮอตบริดนะยังไงก็ยังฮอตเหมือนเดิมเด้อนี่สวยงาม ตีคือไม่ไหวอันนี้วันธรรมดานะแกคนเป็นหนอนเลยอะ คนรวยนี่คือมาจุกันที่แฮร์รอดเธออลังการมากดูดิโมเอชังดองแชมเปญบาร์นะครับใครอยากมาดื่มแบบว่าผู้ชายมารออะไรอย่างเงี้ยเนาะ Highlighter Stick นะครับของ Chanel เขาบอกว่าดีมากมันจะขายเฉพาะแต่ในบูติกเนาะเราลองดูว่าที่นี่จะมีหรือเปล่าเธอของ rare item ที่ฉันอยากได้ นี่ สี transparent อันนี้พอทาออกมาแล้วมันจะมี มันเหมือนเบกก้าที่ฉันเคยมีเลยเธอกรี๊ดอยากได้ มันคือสวรรค์นักช็อปจริงๆแกและสาวๆที่เป็น BA CA SA ที่นี่ก็คือแบบหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยเธอ ลูกสาวเนี่ยนี่แต่ละคนนะหน้าตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเป๋าอย่างนี้เขาขาย20
Moments later.
ไปเจอ งานแบบว่าที่ AP มาเขาน่ารักมากเลยอ่ะชื่อเอเลนอ่ะเป็นคนบราซิลน่ารักมากเธอถ้าแบบว่าใครมีโอกาสได้มาลอนดอนและอยากแบบมาจด AP เนาะก็เรามาคุยกับนางดูนางเป็นคนบราซิลด้วยแล้วเราเพิ่งไปเที่ยวบราซิลมาด้วยไงก็เลยแบบแนะนำกันแบบดีเลยอะทำให้เราแบบมั่นใจว่าแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยบูบูมาเจอหมีแฮร์รอดไหมล่ะเป็นไงล่ะมีทุกสีเลยไม่ต้องสุ่มด้วยดูสิ ลดราคาเธอ 50% เต็มเลยเนี่ยมาช่วงนี้มันเป็นช่วงเซลล์พอดีเลยเนาะช่วงซัมเมอร์เอสมาช่วง mid June นะครับก็เริ่มเซลล์แล้วเนี่ย น่ารักอยู่นะเอาไปทำอะไรดีวะเอาไปตั้งตรงไหนดีอะรกบ้านเนาะอยากได้หมีแฮร์รอดอะ เนี่ย ตัวละ15เองเธอมันลด 50% น่ารักเนาะนุ่มด้วยเธอนิ่มมากเลยอะ เซลล์เต็มเลย FC เนี่ย 50% เธอ ยี่ห้อนี้ใส่สบายมากเธอแนะนำอย่างรุนแรงโคตรสบายเลยอ่ะ ก็ลดราคาแล้วนะเนี่ยดูดิ ยังไม่เจอตัวที่ชอบเลย เฮ้ยอันนี้น่ารักดีอ่ะสีเนี้ย ผู้ชายเงียบมากเธอแต่ว่าเริ่มลดแล้วนะประมาณ 30% แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อที่นี่ละเพราะว่าของราคา price point ที่อังกฤษมันหลังจากออกจาก EU เงี้ยราคามันสูงกว่าในยุโรปอะไรเงี้ยแล้วในยุโรปก็ลดอุ้ย Jacquemus ดูหน่อยสิ เสื้อ crop ตัวนี้รักเนาะน่าจะใส่ได้เรื่อยๆเนี่ยมันดูแบบ understate ดีแต่ก็ Jacquemus ตัวเบลเลอร์เลยเนาะสวยอะ สวยไหม น่ารักดีเนาะ ลองมา แต่ก่อนชอบใส่เสื้อแนวตะโกนของคาซาบังก้ามากเลยแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยชอบใส่ละมันตะโกนเกินเนี่ยแต่ก่อนเห็นอย่างนี้นะรีบซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ละ แต่ก็ยังมีอยู่นะเอามาใส่บ้างแต่ไม่ค่อยได้ใส่ละ เฮ้ยนี่สวยจัง สวยจังเลยอ่ะ puzzle อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อันเล็ก เฮ้ยอันนี้นึกว่าจะราคาเป็นพันนี่500กว่าเองแก สำหรับโลเอเว่ถือว่าไม่แพงนะเราลองดีกว่าแหวนกับหุ่นอย่างสวยค่ะ พอกูมาใส่คือไม่ได้เลยค่ะบ่ได้เลย ดู cheap มาก เนี่ยคนไทยชอบกันมากราคาโคตรแรงเลยอะ ดูเหมือนน่าจะใส่สบายมากเลยนะดูดิ อีดอกสปีดี้น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ สไตล์แบบ beach bag เนาะอันนี้ก็เป็น SLG เล็กๆนะฮะ อุ้ยอันนี้น่ารัก ปีดี้ไป beach น่ารักดีอ่ะเนาะ ตอแหลมากเลยอ่ะมีรองเท้าแบบเข้าคู่กันด้วยแบบว่าลงไปมาลดีฟเนาะ ซังโตเปอะไรเงี้ย อันนั้นก็น่ารักอ่ะ ชอบนะแฮร์รอดไม่ค่อยมีคนมายุ่งดิมีคอลเลกชันใหม่ กระเป๋าน่ารักดีเนาะสีดำ โอนมาก เครื่องประดับของผู้ชายนะอย่างนี้ก็มาทำขายเนาะตลกตลก เขาทำแบบว่าสีสัน colorful มากเลยเนาะ น้องเปล นี่น่ารักมากเลยอ่ะเธอสีขาวใบเนี้ย ตะโกนเดียว นางบอกจับได้นะเธอมันมีหลายสีนะดูดิตะโกนมากมันเป็นหนังนะเธอนิ่มอยู่นะ สีนี้คือแบบสวยมาก มันมีเซลล์ 50% นะเธอตายไปเลยอ่ะนี่เขาจะ คะเป็นไซส์เนาะว่า ไซส์อะไร ของทอสนี่ คอมมองโปรเจกต์กอมมองโปรเจกต์นี่ราคา ก็ลดไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้ลด50อย่างที่เขาบอก ยี่ห้อนี้สวยอยู่นะแมกนานี่43สีสวยเนาะสีแบบ baby blue เนี้ย เขาเอามาลดหมดเลยเธอพวกเนี่ยจีวองชี่ซันโตนี่แมกนานี่ สีลูกคุณมากเนี่ย วาเลนติพวกเนี้ย น่ารักเนาะน่ากินอยู่นะเธอ ซื้อแล้วแบบมานั่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมีสโคนอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย มี เนี่ยบาร์กาแฟเนาะแต่เราไปกินข้างนอกดีกว่า นี่คืออลังการมากเธอ oh my god กระเป๋า Lady Dior คือแบบ colorful สุดๆ Exotic ของแฮร์รอดคือที่สุดอะมีแต่ใบสวยๆเธอดูดิ แรงมากเลยอะ เห็นของจริงแล้วเธอสีพิสตาชิโอสีใหม่ ของจริงมันจืดกว่าความเป็นจริงอยู่นะ มันจืดมากเลยอะต้องไปลองดูอะ พิสตาชิโอมาแล้วเพิ่งได้เห็นน่ารักมากเลยเธอดูดิ มากลอนดอนวันนี้ก็กลับมา fresh up นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดื่มในโรงแรมนี่แหละ แล้วก็ไปมิชลิน1ดาวเนาะเป็นร้านอาหาร West African looking forward มากเนี่ยนะครับ มาถึงก็จัดเลยค่ะ เราโดนผัวด่าเราขอซ่อนก่อนซ่อนของกลางก่อนนะคะ Good morning จากกรุงลอนดอนค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ช่องไก่บ้านค่ะ Eddy Voyage นะคะ ก็พอดีแฟนต้องประชุมนิดนึงนะคะ เอ็ดก็ อาสา ออกไปใช้เงิน <laughs> ไป คิดว่าจะแวะไป Hermès แถว New Bond Street เนาะเพื่อนบอกว่าลองไปเสี่ยงดวงดูอย่างเงี้ยเผื่อได้อะไรเก๋ๆนะก็ นั่งจากที่นี่ไปน่าจะประมาณ20 นาทีแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวแพนทำงานเสร็จก็จะไปกินข้าวกันแถวเมแฟร์ด้วย ไอ้ขาวเวลามันตัดกับเชอร์รี่มันน่ารักนะเธอดูดิ อันนี้ดูโอเคดูแต่ตาคือดูโอเคเลยอ่ะ มี ใบที่เป็นผ้ายีนด้วยนะครับเดนิม สวยนะ น่ารักดีอ่ะ น่ารักนะของจริงมันน่ารักมากเลยเธอแล้วขนาดใบมันกำลังดีอ่ะ อันเนี้ยน่ารักอ่ะ น้องก็ดีดีเชอรี่คือน่ารักมากเธอดูดิ เชอรี่เชอใจน่ารักมากเลยเธอดูดิ อันนี้รุ่นที่มีลิซ่าชอบถือนะครับคาปูชีน น้องเชอรี่เชอใจน่ารักมากเลยเธอดูดิ หลุยส์วิตตองนะครับที่นิวบอนอันนี้มูราคามิ ที่ดอกเสียงดังอยู่แล้ว ช่วงนี้จะใช้เงินต้องคิดเยอะๆเลยเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหมือน <laughs> จะได้ offer นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าราคามันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยดีก็คิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ยแต่ว่า ไป Hermès ก่อนเนาะคิดแล้วคิดอีกแต่ไป Hermès ก่อนถ้าได้กระเป๋าน่ารักน่ารักก็ต้องซื้อเนาะก็ Hermès เนาะ เป๋าอะไรมาโชว์เนี่ยไม่น่ารักเลยอันนี้ Hermès ที่นิวบอนนะครับสีน้องหงนี่น่ารักเลยนะ ของจริงน่ารักมากแต่โคตรน่าจะเปื้อนง่ายเลยอ่ะ นี่ display ที่ลอนดอนนะครับ อันนี้น่ารักมากอ่ะ cargo ไม่ค่อยได้เอามาใช้เลย <laughs> กลัวพัง สีนี้แบบน่ารักมากเลยอ่ะของจริงในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะแต่ของจริงน่ารักมากเธอ เครื่องเงินของ Hermès นะครับอีดอกดิฉันมีเกือบหมดทุกอันเลยค่ะ ชันดองทำเป็น rose gold แล้วเธอ ดูดีเลยอ่ะ มีเดซเร่ด้วย อันนี้น่ารักอ่ะ น้องขน ที่อังกฤษไม่ติดราคาเธอ ที่นี้ก็น่ารัก เมที่ New Bond Street นะครับตรงเมแฟร์อะไรเงี้ยก็มีแต่มานามอาหรับทั้งนั้นเลยเข้าไปเพื่อนบอกว่าไม่ต้องมาหรอกมึงเสียเวลาก็จริงจริงแหละพอเข้าไปแต่ละคนเขาซื้อแบบกันกระหน่ำ summer sale เลยอยากได้ตอนนี้อยากได้มินิเขาเรียกว่าอะไรวะ mini bag เนาะก็แบบว่า พยายามดูออนไลน์อยู่แล้วก็แบบเวลามาเที่ยวต่างประเทศอ่ะก็ลองมาเสี่ยงดวงดูแต่ว่าเขามีกระเป๋าขายหลายใบมากเลยนะแต่ว่าส่วนมากหลายๆใบที่เขาโชว์อย่างเงี้ยเราไม่รู้จักแล้วก็ มันมีใบหนึ่งใบที่ชื่อว่าจิกเก้มาเป็นคลัชอะไรเงี้ยก็สวยดีอะไรเงี้ยแต่เราแบบไม่ได้อยากได้ไงเขาก็เอามา offer น่ารักอยู่เอามาให้โชว์ให้ดูหลายใบอยู่แต่เราก็แบบ ไม่ชอบสักใบเลยก็แบบไม่เป็นไรค่ะผ่าน เดี๋ยวนี้จะเข้ามิวมิวต้องต่อแถวด้วยเหรอฮอตขนาดนั้นเลยเหรอตกใจ ช็อปทำสวยมากที่ลอนดอน ใบเล็กน่ารักมากเลยอ่ะเธอดูตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย มิวมิวคือเสื้อผ้าเขาอันดับหนึ่งอะตอนเนี้ย กระเป๋าน่ารักมากเธอดูดิ มิวมิวคือสวยสุดละตอนเนี้ย Fashion นะ น่ารักเนาะหนังออสทริช น่ารักเนาะ หนังออสทริช ว่ามาว่าจะเอาแบรนด์อะไรเนี่ย เดโวที่ไปเปิดเมืองไทยก็มีอะไรบ้างวะเวอร์ซาเช่ มองแคลร์ซิลีน โลเอเว เซนย่า แจ็คสมูทมีนี่ก็มีนะอะไรเนี่ย คนไทยชอบใส่ แถวนี้ก็คือช้อปปิ้ง New Bond Street ก็คือจึ้งสุดละเธอ มีแม่งทุกแบรนด์ในโลกเนี้ย จริงๆ ลอนดอนคือแบบว่า คนรวยระดับโลกเขามารวมตัวกันที่นี่นะ ไปดู Jacquemus นิดนึงนะคะ พอซื้อได้หน่อยดอก ตอนนี้ต้อง save ตังค์อย่างแรงดอกใช้เงินเยอะมาก เขาน่ารักนะเธอ มันแบบชิลๆอ่ะเธอ แล้วราคามันก็แบบ น่ารักด้วยอะไรอย่างงี้นี่ Jacquemus ช็อป Jacquemus คือทำสวยมากเธอ เหมือนบ้านเขาที่ฝรั่งเศสตอนใต้เลยอ่ะ ดูดิ อันนี้เป็น new collection นะ อันนี้สวยดีอะสีเขียว ใส่แล้วเหมือนกำนันเลยอะ <laughs> ด้วยฟอร์มมันนะ ด้วยทรง silhouette มันทำให้แบบมันดูแข็งดูใหญ่มากเลยอะแต่สวยนะ แต่ฟอร์มมันแบบ ไม่ชินกับฟอร์มแบบนี้ Ralph Lauren Cafe ด้วยนะครับ ขายอะไรเอ่ย แอบเข้าไปเสือกหน่อยสิ ขนมข้างในร้านน่ากินอยู่นะเธอ
Which one the best from the English cake? The lemon or
รักเนาะถ้วยเนี่ย1,000 กว่าบาทเธอ น่ารักดีอะ Hungry want to eat นะเอาอีบ้าให้กูเดินอยู่ได้ บอกว่าหิวจะหิวจะตายอยู่นะ แล้วอยู่เมแฟร์มันมีแต่ร้านอาหารที่แบบเขาขายอาหารที่มันแบบ complicate มากกับผู้ชายข้างหลังเธอ Starting with oyster. Thank you. กับชาบรี Cheers. Ooh, good wine. Vinaigrette ไปนิดนึงนะครับ น้ำส้มสายชูนะกินมาก Oh my god กินแล้วนะ Very sweet อร่อยเนาะ อร่อยมาก Local from Northern Ireland, right? Very good. เป็น linguine กับเนื้อปูนะครับ ของแฟนกินเป็น sea bass surge กับ butter sauce นะครับ แล้วก็ green bean sea bass ก็คือปลากระพงเนาะ น่ากินมาก ตอนนี้อยู่ Harvey Nichols นะครับ ข้างๆแฮร์รอดเลยก็เริ่มมีเซลล์แล้ว ใช่ ข้างหลังยังรอ อันนี้ของ Loewe นะครับ สวยดีเนาะ เพิ่งเห็นชองพอโกติเย่ทำแว่น ห้างฮาวินิโกเดินสบายๆมากเลยอยู่ คนไม่ค่อยเยอะเหมือนแฮร์รอด ขนาดที่นี่เซลนะเนี่ย ผีเรียงหลอกเลยเธอดูดิ ไม่มีมนุษย์เลยค่ะ ป่าช้ายังไม่เงียบเท่าที่ฮาวินิโกขนาดนี้ลอนดอนนะเว้ย capital เมือง Fashion capital ของโลกนะเว้ยเธอ ดูดิเงียบมาก ทุกยี่ห้อ แต่ก็ไม่มีมนุษย์เลยค่ะ ป่าช้าป่าดงดิบ ยังไม่เงียบเท่าที่นี่เลยจ้ะฮาวินิโกนะคะ แต่ว่าเพลงดังอยู่ก็ช่วยได้อยู่ ช่วยได้เยอะอยู่ Zalando ก็ลดนะครับ up to 10% รองเท้าสวยนะ ราคาไม่แรงด้วย Duke & Dexter เนี่ยใส่อย่างเงี้ย แกสวยหรูดูแพงเนี่ย มีความคล้ายกุชชี่ฮอตปรินอยู่100กว่าปอนด์เนี่ย น่ารักดีอ่ะ คาหมดเลยนะครับ นี่ Vivienne Westwood Hugo Boss Paul Smith เนี่ย 50% ที่เป็น higher brand ก็คือตุยเลยค่ะ ดูดิ ผีหลอกมากเธอ แก มีแต่พนักงาน เสื้อของ Jacquemus นะ เวลาใส่ summer อะไรเงี้ยเขาทำสีสัน colorful เดียว เนี่ยชอบตัวนี้มากเลยอะไปลองดูแต่ว่ามันนี้เนี่ย มัน bulky เกินอะผ้ามันหนาไปนิดนึงอะทรงสวยเด้อ Celine นะคะตั้งแต่น้องลิซ่าออกไปก็ หลังๆมาไม่ไหวแล้วว่าไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย Celine สงสัยต้องหาดีไซเนอร์ใหม่แล้วล่ะเธอมันดูดิมีแต่อะไรเดิมๆอ่ะไม่ตื่นเต้นไม่เก๋เลยอ่ะ Tiesj Benoot สวยมาก ดูราคานะคะ2,500แต่งานคือแบบปักตาแตกนะ ก็สมราคาอยู่นะชอบยี่ห้อนี้มากเลยแต่รู้สึกว่าหลังๆมันตะโกนไปนิดนึง <laughs> ไม่นิดนึงหรอกตะโกนเยอะเลยก็ไม่ค่อยได้ใส่เนาะแต่ว่าก็ยังมีอยู่เอามาใส่บ้างตามเวลาเนาะบางที่อยากตะโกนตะโกนอะไรเงี้ยเห็นปะมันตะโกนตะโกน แต่ของเขาแบบลายพริ้นท์ลายอะไรเงี้ยสวยนะดูดิ แต่ก่อนชอบใส่มากตอนที่แบบ เสื้อตะโกนตะโกนแบบกำลังนิยมอะเดี๋ยวนี้แบบ ใส่น้อยลง <laughs> ดูดิเห็นปะมันตะโกนตะโกน colorful มากเลย
Moments later.
แกใครมาแฮร์รอดนะครับร้าน M Sharif เอฟเคยไปกิน original มาที่เลบานอนอร่อยมากต้องมาลองเธอมีเปิดแล้วที่แฮร์รอดนะครับเพิ่งเห็นเลิศมากเธอ confirm ไม่รู้จักแบรนด์เนี้ย ชื่อว่าอะไรอะ Dumb Rebel แบบเสื้อผ้าเขาน่ารักมากเลยเธอของผู้ชายนะดูดิ ดูดิ
We didn't get to the Egyptian one.
เสื้อสวยทั้งนั้นเลยแล้วราคาแบบไม่ได้แพงเวอร์อะซื้อได้อะเธอเนี่ยมันลดราคาด้วย ไม่รู้ของประเทศอะไรอ่ะเธอโอเคเลยนะยี่ห้อเนี้ย สวย confirm ดูดี cute เนาะแฟนเอสเป็น big fan ของแบรนด์นี้นะครับซันโตนี่ ซึ่งรองเท้าทำงานเขาว่าใส่ดีมากแต่ราคาแม่งโคตรแพงเลยคู่เป็นแสนก็มี นี่ มันลด50%ก็บอกมันว่ามึงจะซื้อมึงก็ซื้อเลยเนี่ยแต่ให้ซื้อตอนลดอย่าไปซื้อราคาเต็มเพราะฉันรู้ว่ามันต้องลดอะไรเงี้ย นางชอบแบบว่าเวลานางไปเจออะไรเงี้ยพอนางเห็นนางชอบนางจะซื้อเลยบอกว่ามึงไม่ต้องค่ะ แล้วกูลดแล้วกูจะสะกิดเองนี่เห็นไหมครับเขาชอบรองเท้าทำงานของยี่ห้อซานโตนี่ซึ่งอีดอกราคาเต็มปกติก็คือขายบ้านขายช่องซื้อเลยแหละแพงมากเป็นพันยูโรคู่ละ 4-5 หมื่นอะไรเงี้ยแต่นี่ เลเซ่เห็นปะ อันนี้ยังแพงอยู่นะเนี่ยเห็นปะราคาเต็มมันจะมา1,600อะ 6-7 หมื่นเนี่ยมันลดเหลือประมาณแบบ40,000แต่มันมีลดเยอะกว่านี้อีก ซันโตนี่เห็นปะลดเหลือประมาณหมื่นต้นอะซื้อได้ในอย่างเงี้ยซันโตนี่เนี่ยนางชอบมาก เนี่ยซื้อได้นะเธอลดต้องครึ่งหนึ่งเนี่ย เหลือหมื่นนิดๆเองสวยอยู่นะ เมื่อกี้คือฉันอะสะพายกระเป๋ารุ่นนี้มา แล้วฉันสะพายลาบูบูมาแล้วไปเจอน้องคนหนึ่งพนักงานเขาเป็นคนฮ่องกงน่ารักมากสวยด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยลาบูบูที่เนี่ยหายากมากที่ลอนดอนไม่มีขายใน Pop Mart เลยแล้วชีแบบอยากได้มากแล้วชีก็แบบเหมือนบอกว่าเออเนี่ยเราอาทิตย์หน้ามันจะมีตอนนี้มันมี pop-up อยู่ชั้น 4ที่แฮร์รอดเนาะเดี๋ยวมันจะมีมาเปิดอะไรเงี้ยอาทิตย์หน้าให้มาแล้วเดี๋ยวจะมีขายอะไรเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยเรามีเยอะแล้วเราไม่ต้องการแล้วอะไรเงี้ยเพราะเหมือนประมาณว่าที่เมืองไทยมันก็กึ่งๆจะเริ่มเลิกฮิตแล้วเนาะอะไรเงี้ยชีก็บอกว่าที่เนี่ยฮิตมากคนอาหรับฝรั่งอ่ะมาใช้กันเยอะมากแต่ชีบอกว่าชีแอบโกรธนิดนึงเพราะว่า because of Lisa เราก็บอกเอาจริงเหรอ I'm her big fan แล้วชีก็บอกว่าชีเป็น big fan เหมือนกันชีมาจากฮ่องกงก็เมื่อกี้ไปแอบขอสัมภาษณ์มาด้วยเราไปเปิดเทปให้ดูเลยแล้วกันว่าน้องเขาพูดอะไรเกี่ยวกับน้องลิซ่าบ้างเนาะเอ็ดมาเจอน้องไอรีนแล้ว we talk about Labubu and then she come across become a Lisa fan, right? Yeah, you were mentioned about the how difficult after Lisa posting
Yeah. It is to get Labubu.
the photo with Labubu, how difficult to get in
Yeah.
London, right?
Yeah, exactly.
Very difficult to get until now.
Yeah. Yeah. Even now, everywhere is sold out Labubus except Harrods.
Except here.
<laughs>
Next week will come.
Yeah.
How you like Lisa?
I love Lisa. La Lisa love me. La La Lisa love me, no?
Yes.
<laughs>
And what about the new album, the solo album?
Oh, I love the one she did with Future.
Ah, yeah.
F word of the world.
Oh, it's crazy.
Cannot say that in Harris.
It's crazy.
Yeah, I know.
I think this song,
The MV, the MV.
yeah, the MV is so crazy, and she featuring with Maroon 5, with Rosalia, and so many like cool superstar, like
Yeah. Yeah.
the latest one, the 10, like When I'm With You, that she dropped the stuff and like, it was so much fun.
Yeah. I know, I know. I know, I love that.
I'm so happy I met the international fan like you, Eileen.
<laughs> Nice to meet you too.
Thank you so much. Come to check out Labubu first floor at Harrods and Eileen visit her at the
Yeah. <laughs>
shoe section, right?
Yeah, men's shoe section.
What brand?
Kurt Geiger.
Ah, Kurt Geiger. Okay. Thank you so much. อ่ะเวลามาแฮร์รอดช่วงที่มันหนาวๆอ่ะคนมันจะไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าเหมือนแฟนเขาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบคนอาหรับเขามาเที่ยวกันเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า รู้สึกว่าฉันอยู่แล้วฉันปวดหัวมากเหม็นกลิ่นน้ำหอมอะกลิ่นน้ำหอมแขกแบบกลิ่นมันแรงอะจะอ้วกอะเออก็เลยแบบ ไม่ไหวแล้ว เธอแบบขอออกเถอะเมื่อวานมาทำ shopping vlog ก็แบบว่าอยู่ได้แป๊บนึงก็รู้สึกว่ารู้แล้วว่าทำไมถึงอ้วกอ๋อมันเหม็นกลิ่นน้ำหอมนี่เองก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยอยู่Sloane Street นะครับ ตรงใกล้ๆกับ ข้างๆแฮร์รอดเลยก็จะมีแบรนด์เป็นช็อป standalone เยอะเหมือนกันนะโลเนี่ยเห็นแบบมีผู้ชายเนี่ย สองผู้ชายให้ดูผู้ชายแถวนี้หล่อนะหน้าตาดี ดูดีมีชาติสกุลมากอ้าว เธอ <laughs> ดูซิฉันสลุดเลย นี่นี่ผู้ชายแถวนี้นะ ส่องให้ดูเห็นไหมดอก
Version, however, has a
มดก็ มาค่ะ
bit of acidity coming from raspberry. In the centre, a bit of sweetness from estate dairy yogurt.
3:28 a.m. Tomorrow.
มีช็อป army shop เบลอเลยเธอ เข้าไปดูหน่อย สวยมากอยู่ในโซโหเลย นี่สวยมากเลยอ่ะเธอมันเรียบๆดีเนาะเดี๋ยวนี้ไม่อยากใส่อะไรที่มันตะโกนตะโกนแล้วอะโลโก้มันน่ารักดีอะ ลดราคาด้วยอันนี้ลด 30%นะครับ ถ้าเป็น tag สีเขียว ถ้าเป็น tag สีส้มลด 40% เสื้อแจ็คเก็ต army สวยสีสวยมากเลยเธอดูดิ ลดด้วยนะ 40%จาก 470 ปอนด์ ก็ลดไป 40%เนาะ สีสวยมาก แบรนด์ selection ดีมากเลยนะ อยู่ที่โซโหอย่างเงี้ยแล้วลดราคาดีมาก แวะมาดูได้ โอ้โหนะครับ ลด 50%หมดเลยเธอเนี่ย Acne Studio อะไรเงี้ย หลายแบรนด์อ่ะ มี multi brand เก๋ดีนะ นี่ก็น่ารักนะของคาซาบังกาเนี่ยลดครึ่งราคา อันนี้น่ารักเนาะลดแล้วเหลือ165พาวของ Palm Angels อะลายมันแบบน่ารักเดีย ฉันลองแล้วสีนี้ฉันใส่ไม่ขึ้นเลยสีเหลืองโทนเนี้ยใส่แล้วแบบซิดมาก Liberty นะครับ เครื่องสำอางน้ำหอมคือ selection ดีมากเลยอะเธอ แบรนด์นี้นะครับ เลิศมาก BDK ด้วยนะครับกรานาโดที่เอ็ดไป ซื้อที่บราซิลมาเต็มเลย มีขายที่ Liberty ด้วย Liberty เขามีเซลล์ด้วยแหละเธอ selection ดีมากนี่นะครับเนี่ย Maison Crivelli เนี่ยโอ้โหกลิ่นเนี้ยหิน hibiscus เนี่ยหอมมาก มาทั่วเมืองไม่มีมาจบที่ฮีทโธรมีแล้วราคาที่ฮีทโธรดีมาก31ปอนด์ในเมืองประมาณ38ปอนด์ประหยัดไปต้อง7ปอนด์อ่ะเธอก็ถ้าใครซื้อพวกเครื่องสำอางพวกสกินแคร์มาซื้อที่ airport ดีกว่าเธอ ราคาดีกว่ามันไม่มี tax ไงนี่มีแล้วมาได้ที่ฮีทโธรดีใจมากเลยเธอ thank you thank you so much Malone ที่อังกฤษนะครับ ราคาที่ airport คือดีสุดแล้วเธอ ดูเอา Chanel ด้วยนะจ๊ะ มี Dior อ๋อ น่าจะมี Hermes นะเธอ มันมีทุกแบรนด์เลยอะจึ้งมาก เลิศอยู่นะเธอ แต่ราคามันน่าจะเท่ากับในเมืองนะ คิดว่าไม่ใช่เป็นราคา tax refund นะครับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ทำ tax refund ไม่ได้แล้วอะเราลองถามดู มีใบเนี้ยขายได้แต่ไซส์ใหญ่มากเลยเธอดูดิ สวยนะ
ก่อนกลับนะครับ ต้องแวะซื้อชายี่ห้อนี้นะครับ Fortnum and Mason นะครับ Royal Blend แม่ย่าชอบมาก